เราเนี่ยนอกจากจะเอาเงินมีนอกจากเป็นทนายแล้วยังช่วยเหลือสังคม แล้วบางส่วนก็เลี้ยงชีพบางส่วนก็ช่วยเหลือสังคม การที่นายสันธนะนี่นะครับมากล่าวหาในลักษณะเช่นนี้ทำให้ผมเนี่ยเสื่อมเสียต่อชื่อเสียงและเป็นการลดค่าการด้อยค่าลดค่าความเป็นทนายของพวกผมแล้วก็ผมบอกนะครับผมไม่ได้เป็นแก๊งทนายนะครับผมไม่มีแก๊งนะ ผมไม่เคยอยู่กับแก๊งไหนผมเป็นทีมทนายที่มีการปรึกษาหารือในการดำเนินคดีทุกครั้งเวลาผมทำคดีผมจะมีความละเอียดรอบคอบไม่งั้นคุณชูวิทย์เขาคงไม่ใช้ผมหรอกครับ ถูกไหมครับและที่สำคัญเนี่ยการที่เขากล่าวอย่างนี้เป็นการละเมิดผมขายข่าวนะฮะทำให้ผมเสื่อมเสียชื่อเสียงเกียรติยศและวงศ์ตระกูลและที่สำคัญเนี่ยวันนี้ผมก็มาเรียกร้องค่าเสียหาย5 ล้านนะครับ เอา5 ล้านพอแล้วก็ให้เขาโฆษณาสื่อทั้งหมด45 สำนัก ก็โทรทัศน์10หนังสือพิมพ์14แล้วก็สื่อออนไลน์ทั้งหมด21แล้วอยากจะถามกลับไปนะครับว่า คุณสันธนะเนี่ยทำคุณงามความดีอะไรให้กับประเทศชาตินี้บ้าง ที่เห็นเป็นประจักษ์ ส่วนผมนี่มีนะครับ ไปดูได้ใน Google search อนันต์ชัยเนี่ย เยอะไปหมดโดยเฉพาะเรื่องมูลนิธิทนายกองทัพธรรมนี่ที่ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์ทั้งประเทศเนี่ยผมเคยคิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวไหมไม่มีครับ มีผลงานตอนนี้33ผลงานแล้วครับและก็จะช่วยเหลือต่อๆไปครับแค่นี้เลยครับที่มาแล้วก็ขอขอบคุณคุณชูวิทย์นะครับ ที่มา เป็นกำลังใจให้ผม มีอะไรถามไหมครับ
ทำไมวันนี้ถึงเรียก
คืออย่างนี้ครับผมเห็นว่า เหตุที่เรียกร้องค่าเสียหาย5 ล้านบาทนี่เห็นว่า คุณชูวิทย์เนี่ยแกเรียกไปแล้ว100 ล้าน แล้วผมกลัวว่าเขาจะไม่มีจ่ายเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะขายของสัก2 ชิ้นผมก็เลยว่าเอ้ยถ้า5 ล้านก็คงมีจ่ายไม่ต้องไปขายของก็เรียก5 ล้านพอครับไม่ต้องมากหรอกครับแค่นี้ก็พอแล้วนะฮะ
อันนี้ข้อหาที่เรามายื่นฟ้องเป็นข้อหาอะไรคะ
อ๋อมีประมาทโดยการโฆษณาและเรียกค่าเสียหายครับ แล้วเรียกค่าเสียหายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขาพูดว่าท้าเดิมพันพนันเรื่องการคืนใบอนุญาตให้เป็นทนายความ อยากจะบอกว่า ผมไม่ได้ประพฤติชั่ว ร้ายแรงเหมือนใครบางคน นะครับไม่ใช่ครับผมไม่มีครับไปดูครับทนายอนันต์ชัยมีอะไรอยู่เบื้องหลังไหมมีแผลไหม นะครับไม่มีประวัติด่างพร้อยครับเพราะฉะนั้นเรื่องอะไรที่สภาทนายจะต้องมายึดใบอนุญาตผมถ้าผมผิดก็โอเคครับแต่ว่าผมไม่มีประวัติไงแล้วเรื่องอะไรที่ผมจะต้องไปคืนใบอนุญาตมันเป็นวิชาชีพของผมผมรักอ่ะ ผมไม่ใช่คนชั่ว นะผมไม่ทำหรอกเพราะฉะนั้นน่ะคิดใหม่ครับคิดผิดคิดใหม่นะครับมีอะไรไหมครับ ถามไหม
คุณชูวิทย์